สวัสดีครับ ข้าวนาปังร่วงหนักอีกแล้ว มื้อนี้ร่วงอีกแล้วนะครับเนาะ ระหว่างชาวนากับนายทุนนี่ผู้ใดสิรวยกว่ากัน เอา รวยคนละอย่างพี่น้อง เกษตรกรชาวนาไทยเฮารวยหนี้ แต่ว่านายทุนนี่รวยเงินนะ มีตังมีเงินมีคำเนาะครับเนาะ รวยคนละอย่าง ตอนนี้ข้าวไทยไปทั่วโลก ไปถึงประเทศอิตาลีก็มี อ่า นำสั่งเข้าจากประเทศไทย เพราะว่าประเทศเมียนมากับประเทศเวียดนามโดน อี ยู ตัดสิทธิ์แล้วนะครับเนาะ เฮ็ดให้ อ่า ไทยได้รับอานิสงส์ในการส่งออกเข้าไปทั่วโลก โอ้ แต่ว่าเกษตรกรชาวนาไทยเฮานี่ ยังเป็นหนี้คือเก่า และนับวันจะพอกพูน และก็ทวีหลายขึ้นหลายขึ้นกว่าเก่าพู้นละเนาะครับเนาะ ส่วนนายทุนนี่นั่งอยู่ในในในห้องแอร์เวลานับแบงก์ อากาศร้อนปานใดก็ห่มผ้าเย็นจื้ออยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งราคาข้าวกันซะก่อนเนาะครับเนาะ ข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดนครสวรรค์ รับซื้อเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรนี่ราคาร่วงลงอีกแล้วพี่น้อง อ่า อาทิตย์สองอาทิตย์ปลาย อ่า ปลายมีนากับต้นเมษานี่เป็น เป็นอีหยังที่เข้าราคาร่วงหลาย มันจะเกี่ยวปัจจัยในส่วนของเรื่องข้าวนาปังที่ออกมาส้นกันอยู่บ่ ข้าวเวียดนามก็ออก ข้าวกัมพูชาก็ออก ข้าวลาวก็ออก ข้าวไทยก็ออก อ่า เฮ็ดให้ต่างประเทศนำเข้า อ่า มีตัวเลือกหลายบัดนี้ ราคาข้าวไทยนี่ส่งออกสูงก็เลยลดราคาลง เฮ็ดให้ข้าวนาปังของไทยต่ำลง ราคาลดลงซุมื้อ จังซั่นมันส่งออกบ่ได้เพิ่นว่า หรือว่านายทุนสิมาลงเองบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ เออจังหวัดพิจิตรลดลงอีกบัดนี้มื้อนี้เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บ่ฮอด หมื่นสองพัน แล้วพี่น้อง หายไป สามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย พิษณุโลกรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย สุพรรณบุรีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ตะกี้นี่จังหวัดสุพรรณบุรีเด้รับซื้อราคาสูงกว่าหมู่เนาะครับเนาะ สุโขทัยลดลงล่วงอย่างหนักเลยพี่น้อง บ่ฮอดหมื่นพร้อม เออ บ่แม่น บ่ฮอดหมื่นหนึ่งพันพร้อม เหลือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน พระนครศรีอยุธยารับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย สุเอ่อชัยนาทรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน อุทัยธานีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นี่ราคาข้าวนาปัง หน้านี่ก็คือร่วงสองจังหวัดคือจังหวัดพิจิตรกับจังหวัดสุโขทัย ราคาร่วงลงเนาะครับเนาะ มาเบิ่งต่อพี่น้อง ข้าวเปลือกเจ้าหน้าปัง อันนี้ข้าวแห้งเด้อพี่น้อง มี เอฟ ซี หลายคนเพิ่นถามว่าข้าวแห้งหรือว่าข้าวราคาสดเนาะครับเนาะ ข้าวขายสดเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์มีคอมเมนต์ท้ายๆคลิปเด้อคอมเมนต์จาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะว่าราคาข้าวแต่ละจังหวัดไปเท่าใดแล้ว อ่ะมาเบิ่งต่อข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตลาดราคากลางพี่น้องทั่วประเทศ จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ปราจีนรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้วน ปราจีนกับราคาเขาลงเด้อ อ่า จังหวัดลพบุรีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย รับซื้อราคาเดียว จังหวัดปทุมธานีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย จังหวัดปทุม นครปฐมรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย อ่างทองพี่น้องมื้อนี้เป็น มือของ จังหวัดอ่างทองราคาบ่ฮอด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วเหลืออยู่ที่หมื่นกับแปดร้อยถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย แน่ ราคาร่วงลงแบบหนักเลยเนาะครับเนาะสิงห์บุรีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ราชบุรีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กาญจนบุรีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เอาพิจารณาเบิ่งข้าวเปลือกเจ้าหน้าปังอันนี้ราคาขนาดเป็นข้าวแห้งเด้ ตะกี้ราคา หมื่นสองพัน เกือบ หมื่นสามพัน เบิดได้ข้าวแห้ง แต่ว่าตอนนี้ร่วงลงเบิดแล้วขนาดข้าวแห้งนี่ราคาหมื่นหมื่นต้นๆเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นราคาข้าวสดนี่บ่ฮอดหมื่นจักหม่องเลยล่ะ อ่าบ่ฮอดหมื่นจักหม่องอาจจะ เก้าพัน เก้าพัน ปลาย เก้าพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อย เก้าพันแปดร้อย เก้าพันสามร้อย เก้าพัน ปลายนะครับเนาะประมาณนี้ราคาขายข้าวสด แต่ละจังหวัดรับซื้อบ่ซ้ำกัน เดี๋ยวค่อยไปอ่านคอมเมนต์กันเนาะ ไปเบิ่งต่อพี่น้อง เอามามาเบิ่งข้าวเปลือกหอมมะลิร้อยห้ามื้อนี้ราคาคงที่พี่น้องอ่าข้าวเปลือกหอมมะลิร้อยห้า ยกเว้นจังหวัดเลยพี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์มีเซอร์ไพรส์จังหวัดเลยราคาข้าวขยับขึ้นปลูดเลยหลังจากที่ พ่อใหญ่กานต์คอมเมนต์ไปเนาะครับนะ จังหวัดสุรินทร์รับซื้อข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกหอมมะลิร้อยห้ารับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่น สี่พันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่าโคราชรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ศรีสะเกษรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บุรีรัมย์รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ร้อยเอ็ดรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มหาสารคามรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย จังหวัดเลยรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่น เอ่อ จังหวัดเลยวะ จังหวัดยโสธรก่อนพี่น้อง จังหวัดยโสธรรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ชัยภูมิรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน อำนาจเจริญรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ไปเบิ่งต่อจังหวัดนครพนมรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย จังหวัดสกลนครรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กาฬสินธุ์รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ขอนแก่นรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย อุดรธานีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย หนองบัวลำพูรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย หนองคายรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย มุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย มาเบิ่งเซอร์ไพรส์จังหวัดเลยพี่น้อง ราคาข้าวจังหวัดเลย เอาเกษตรกรชาวนาไทยเฮเด้อพี่น้องเด้อ ราคาข้าวจังหวัดเลยขึ้นขยับขึ้นมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขึ้นมารวดทีเดียว สามพัน จากราคา หมื่นสองพัน เนาะ ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหอมมะลิตะกี้มัน หมื่นสองพัน หมื่นสองพัน มาโดนเติบพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขึ้นมา สามพัน พ่อใหญ่กานต์มีคอมเมนต์คนจังหวัดเลยพี่น้อง อ่า เอฟ ซี เพิ่นแจ้งเข้ามาว่าพ่อใหญ่กานต์เอ้ยว่าซั่น อ่า พ่อใหญ่กานต์ครับว่าซั่น จังหวัดเลยนี่ราคาข้าวที่อื่น เอ่อ ราคาข้าว อ่า ราคาเท่าที่อื่นก็ไม่มีข้าวมาขายครับ เมืองเลยไม่มีทุ่งนาครับ มีแต่ไร่นา มีแต่ไร่นาไม่เยอะครับ นี่เพิ่นว่า โอ้ ก็แสดงว่าพื้นที่ของเพิ่นก็คือเป็นภูเขาเหล่ากานั่นนะพี่น้อง เป็นภูเขาเนาะ เป็นภูเป็นหยังหลาย ที่นี่เกษตรกรส่วนมากก็ ส่วนมากก็หยังอ่ะ อ่า ส่วนมากก็เฮ็ด เฮ็ดไร่ เฮ็ดไร่เป็นหลักเนาะครับเนาะ ไร่ข้าวโพดไร่หยังเนี่ย อ่า ปลูกผักปลูกหยังพุ่นล่ะ อ่า นาก็เลยบ่หลาย แล้วในการรับซื้อก็เลยบ่ค่อยเกิดขึ้นเท่าใด อ่า ความหมายของเพิ่นเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ เออ แล้วมีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับพี่ พี่น้อง เอ่อ เอฟ ซี จังหวัดยโสธรเพิ่นว่ายโสธรนี่ข้าวสดเด้ อ่า ขายข้าวสดเก้าบาท เอาตำรวจมาจับลงสีแหน่ใหญ่การว่าซั่น โอ้ แจ้งบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> ราคาข้าวเนาะครับเนาะ เออ เพราะว่าเพิ่นซื้อข้าวสดต่ำกว่าหมู่มั้งเนาะ <laughs> หรือว่าจังใดเนาะครับเนาะ เอา การซื้อการขายก็เกิด เกิดจากความพอใจทั้งสองฝ่ายหั่นล่ะพี่น้อง เฮาพอใจขาย เฮาค่อยขาย อ่าคนซื้อถ้าบ่พอใจซื้อก็บ่ต้องซื้อนะครับเนาะถ้าพอใจซื้อเฮาถึงจะซื้ออ่าคนขายเกษตรกรชาวนาเฮาถ้าเฮาพอใจขายเฮาก็ค่อยขายเพิ่นบ่ได้บังคับเนาะครับเนาะถ้าหากว่ามันราคาต่ำอยู่เฮาเอากลับบ้านเพิ่นก็บ่ได้ว่าเนาะครับเนาะเพิ่นก็บ่ได้บังคับเพราะฉะนั้นแล้วการการการมันจะเกิดการซื้อการขายได้อ่าโดยสุจริตก็ต่อเมื่อผู้ซื้อเต็มใจซื้อผู้ขายเต็มใจขายพี่น้องอ่าทั้งสองฝ่ายตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็แลกเปลี่ยนสินค้าเป็นเงินกันก็แค่นั้นเนาะครับเนาะอ่าแต่ว่าเฮาเฝ้าระวังในส่วนของราคาข้าวช่วงนี้ถ้าหากว่ามันลดลงมันต่ำลงเฮาก็ตากไว้พี่น้องตากให้มันแห้งเป็นข้าวแห้งเก็บไว้ขายยามที่ข้าวเป็นราคาหรือว่าราคามันขึ้นเนาะครับเนาะทีนี้มาเบิ่งข้าวเปลือกปทุมธานีนาปังมื้อนี้ราคาคงที่คือกันมีฮอด หมื่นห้าพัน จังหวัดเดียวคือจังหวัดชัยนาทราคาข้าวเปลือกปทุมธานีนาปังเนาะครับเนาะจังหวัดลพบุรีลพบุรีเมืองลิงรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย สุพรรณบุรีอู่เขาอู่น้ำรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย จังหวัดชัยนาทนี่รับซื้อข้าวสูงกว่าหมู่ท็อปสิบเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจังหวัดอุตรดิตถ์พี่น้องอ่ารับเมืองพญาพิชัยดับหักบ่เนี่ยอ่ารับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ก็ถือว่าสูงอยู่เด้อ่าสิงห์บุรีเมืองคนดุพี่น้อง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย จังหวัดอ่างทองจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ในส่วนของเรื่องอ่าการสู้รบเนาะครับเนาะอ่าตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์มาสมัยพุนนะเจ้าพญาตากสินพุนละพี่น้องสมัยพระนเรศวรเนาะครับเนาะ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย จังหวัดราชบุรีนี่เมืององค์พี่น้องเมืององค์มังกรอ่าทั่วประเทศฮูจักองค์มังกรก็ย้อนราชบุรีนี่แหละพี่น้องราชบุรีนี่แหละราชรีราชรีองค์ราชรีเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ปทุมธานีเป็นจังหวัดที่พื้นที่ราบหลายโอ้อ่าสุ่มโดรงดาราไปซื้อที่หลายพี่น้องมองนี่นะครับเนาะเศรษฐีไม่หลาย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย แล้วสำหรับซื้อราคาเดียวจังหวัดนครนายกนครนายกนี่เป็นจังหวัดที่ติดกับกรุงเทพมหานครคือกันพี่น้อง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทอ่ะมาเบิ่งข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์มาแล้วราคาข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์ข้าวเหนียวอ่าเม็ดเมล็ดยาวข้าวหน้าปีขยับราคาขึ้น หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทละเด้ออ่าราคาข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ถือว่าอุ้ยสูงเติบอยู่เด้พี่น้องสูงเติบสูงสูงเติบอยู่พี่น้องขยับราคาขึ้นขึ้นมาเนาะแต่ว่าสู้จังหวัดชัยภูมิยังบ่ทันได้เพราะว่าจังหวัดชัยภูมินี่รับซื้อข้าวเหนียวราคาสูงที่สุดคือ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท อ่ะขอนแก่นพี่น้องข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวเหนียวเมล็ดยาวข้าวหน้าปี รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย อุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย สกลนครรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย กาฬสินธุ์รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย มหาสารคามรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ร้อยเอ็ดรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ชัยภูมิรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน หนองคายรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย จังหวัดเลยรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มุกดาหารรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท อ่ะมาเบิ่งรายการสุดท้ายในส่วนของข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละหน้าปี เมื่อนี้พ่อใหญ่กานต์มีข้าวเหนียวเม็ดคละหน้าปีมีหลายจังหวัดเด้อพี่น้อง อ่ารอรับชมพี่น้อง อ่าจังหวัดอุดรธานีข้าวเหนียวเม็ดคละหน้าปี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย นครพนมรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จังหวัดเลย หนึ่งหมื่น อำนาจเจริญ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย อ่าข้าวเหนียวเม็ดคละหน้าปลังพี่น้องข้าวเหนียวเม็ดคละหน้าปลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นอ่ารับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ข้าวเหนียวเม็ดคละข้าวแห้งเด้อพี่น้องความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังหวัดสกลนครรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน มหาสารคามรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน อู้ก็ถือว่าราคามาดีเนาะข้าวเหนียวเม็ดเม็ดคละเนี่ยจังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทข้าวเหนียวเม็ดคละพี่น้องข้าวเหนียวเป็นราคาเด้ข้าวเหนียวอ่ะมึงติล่ะข้าวเหนียวเม็ดคละนี่สี่จังหวัดนี่มีสามจังหวัดพี่น้องที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขยับขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลยนะครับนะเอามาเบิ่งคอมเมนต์พี่น้องอ่าหลังจากที่พ่อใหญ่กานต์ลงราคาเข้าไปหมู่บ้านเนาะครับนะก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ตอบรับกลับมาจาก เอฟ ซี ทั่วประเทศพี่น้องที่บ้านขายได้เก้าบาทค่ะนาปังโคราชเออราคาเก้าบาทเห็นบ่ก็ตันละ เก้าพัน เนาะครับเนาะอ่าอีกคอมเมนต์หนึ่งรับซื้อไม่ถึง หนึ่งหมื่น ทุ่งสี่เหลี่ยมสุโขทัยเนี่ยเห็นบ่ก็ราคาข้าวสดก็ หมื่นหนึ่งพัน นะหมื่นปลายหมื่นต้นๆนี่แสดงว่าข้าวแห้งก็ต้องลดลงแหละเออข้าวสดข้าวแห้งหมื่นต้นๆข้าวสดก็ต้องราคาลดลงละพี่น้องอ่าบ่ฮอดหมื่นจักจักหม่องแล้วล่ะตอนนี้ราคาข้าวขายสดเนาะครับเนาะ เก้าพัน นี่ เก้าพัน อยู่ เก้าพัน ต้นๆนี่ เก้าพัน ปลายนี่มีอยู่พี่น้องต้องได้อยู่แล้วถ้าต่ำกว่า เก้าพัน ก็ถือว่าราคาต่ำแล้วล่ะเนาะครับเนาะช่วงนี้มาเบิ่ง เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งพี่น้องเสด็จภูมิร้อยเอ็ด เสลภูมิหรือว่าเสลดกระพุ่มเพิ่นอ่านจังใดเนาะ อ่าเอาเสลภูมิร้อยเอ็ดเนี่ยบางคนก็อ่านจังซี่บางคนก็อ่านเสลดกระพุ่ม แต่ว่าเสลภูมิมากกว่าเนาะครับเนาะร้อยเอ็ดบ้านค่อยซื้อเก้าบาทห้าสิบเออเก้าบาทเก้าบาทสิบตังค์ ตกตันละอ่าตกกิโลละเก้าบาทสิบตังค์นี่ ตกตันละ เก้าพัน หนึ่งร้อย พี่น้อง เก้าพันหนึ่งร้อย อ่าเห็นบ่ราคาเกือบจะหลุด เก้าพัน แล้วบ่เนี่ย อ่า อามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาว่าไร่ละ หนึ่งพัน ควรละยี่สิบไร่ได้ สองหมื่น แต่ให้ปุ๋ยหมายถึงปุ๋ยคนละครึ่งนะพี่น้อง อ่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะเนาะที่กำลังชงเข้าครม.ตอนนี้แต่ให้ปุ๋ยก็ยังบ่ถึงที่เก่า อ่าก็ยังบ่ก็ยังบ่ถึงเชื่อเก่าแก้ บ่ได้ดอกจ้าพ่อใหญ่ว่าซั่น บ่ดีขึ้นมีแต่แย่ลงอ่าอันนี้ความเห็นเนาะครับเนาะความเห็นของ เอฟ ซี เพิ่น เอาก็รอเบิ่งซะก่อนว่าแนวทางนโยบายนี่ของภาครัฐนี่จะเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาไทยเฮานี่จะได้ลืมหูลืมตาอ้าปากได้บ่เนาะครับเนาะ อ่าหลายๆโครงการที่เพิ่นกำลังชงให้กับเกษตรกรชาวนาไทยเฮานี่มันจะเป็นผลสำลิด มากน้อยแค่ใดก็มารอเบิ่งพี่น้องเนาะครับเนาะ อ่ะอีกคอมเมนต์นึงเพิ่นว่าวันนี้ทองคำราคา สี่หมื่น ข้าวยัง หนึ่งหมื่น อยู่เลย จะทำไปทำไมทำแค่พอกินก็พอแล้วอันนี้มีเหตุผลอยู่พี่น้องราคาทองตอนนี้ขยับขึ้น สี่หมื่น อีหลีพี่น้อง สี่หมื่น อีหลีราคาทองบาทนึงเนี่ย แต่ว่าราคาข้าวยังอยู่ซ้ำเก่าอยู่ ราคาข้าวนี่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ปลายซ้ำเก่าบ่บ่ขึ้นกับเขาดอกเพราะมันเป็นสินค้าควบคุมเพิ่นว่า อ่า นี่ล่ะ มันเป็นจังซี่แหล้วเนาะพี่คำเนาะเนาะครับเนาะ เออราคาทองคำไปไกลโพดละราคาขึ้น โอ้จากราคาหมื่นปลายเป็น สี่หมื่น ละตอนนี้ อ่าซื้อบ่ได้ละเกษตรกรชาวนาไทยเฮาเนาะครับเนาะ อ่าเวลาลูกเต้าแต่งงานก็เอ้ยผู้ชายก็หนักละบัดนี้เอาทองสองบาทสามบาทก็บวกเข้าไปละ สี่หมื่น คูณเข้าไปพี่น้องคูณสองคูณสามขึ้นไปสามบาทก็สามสี่สิบสองแสนสองพุ่นน่ะ <laughs> เอาก็ว่าไปพี่น้องเฮ็ดงานตอนนี้บ่มีเงินบ่ได้เด้ต้องมีเงินเนาะครับเนาะ บ่มีเงินก็บ่มีความพร้อมหั่นล่ะ อ่ะมาเบิ่งคอมเมนต์ใหญ่การร้อยเอ็ดหน้าปังตันละเก้าร้อยสามสิบครับว่าซั่นโอ้ขอบคุณหลายๆครับที่แจ้งเข้ามาเนาะครับเนาะ เอ ซี สุผู้สุคน ตกตันตกตันตกตันละ เก้าพันสามร้อย พี่น้องตกตันละ เก้าพันสามร้อย อ่า เก้าพันสามร้อย เพราะว่ากิโลละเก้า เก้าร้อย กิโลละเก้าบาทมั้งกิโลละเก้าบาทสามสิบนั่นแหละอ่าแต่ว่าเพิ่นอาจจะจุดผิดเนาะครับเนาะจุดผิด อ่า เก้าบาทสามสิบก็ตกกิโลละตกตันละ เก้าพันสามร้อย พี่น้องอ่าราคาข้าวสดด้วยนี่อันนี้ราคาข้าวสดเนาะครับเนาะ อีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่าทำไมต้องทำให้นายทุนรวยด้วยปลูกไว้กินก็พอแล้วมันมีปัจจัยหนึ่งพี่น้องที่พ่อใหญ่การค้านอยู่ในใจพ่อใหญ่การนี่แหละเนาะครับเนาะว่า เอ่อ บ่แม่นว่าเกษตรกรบางท่านเด้พี่น้อง เฮ็ดนาหลายๆนี่ บ่แม่นว่าจะขายข้าวแล้วให้นายทุนรวยเด้พี่น้อง มันเป็นจั่งซี้ เอ่อ แบบพ่อใหญ่กานต์นี่ เฮ็ดนาหลายๆนี่พี่น้อง มันมีหนี้ มันมีหนี้ ธกสนะ ถ้าหา ถ้าเฮาบ่เฮ็ดนาหลายๆเพื่อที่จะขายข้าวเอาไว้ใช้หนี้ เฮาก็จะหาเงินบ่ได้ไปใช้หนี้เขาแน่ๆ เออ เพราะฉะนั้นนี่ก็ทนกล้ำทนฝืนอยู่นี่ล่ะเนาะครับเนาะ ทนกล้ำทนฝืนอยู่นี่ล่ะ ว่าเฮ็ดนาหลายๆก็คือเฮ็ดนาให้นายทุนเอาข้าวไปขายให้นายทุนรวยแท้ มันความจริงแล้วมันบ่แม่นจั่งซั้น ก็อยากจะเซาอยู่ได้เฮ็ดนานี่เนาะครับเนาะ เฮ็ดนาบ่รวย แต่ว่าอยากจะเซาอยู่ แต่ว่ายังหาทางออกบ่ได้ว่าถ้าเฮาเซาเลย เฮาจะมีเงินไหนไปใช้หนี้ ธกสเพิ่น นี่หัวอกชาวนามันเป็นจั่งซี้พี่น้อง ที่เฮ็ดนาหลายๆเนี่ย หัวอกเกษตรกรชาวนาหลายท่านหลายคนพี่น้อง มันเป็นหัวอกเดียวกับพ่อใหญ่กานต์เนี่ย พ่อใหญ่กานต์ว่าเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาไปเฮ็ดนาขายข้าว พอสิ้นปีมานี่ เอ้า ธกสบิลมาแล้วเนี่ย เฮาจะเอาเงินไสไปใช้หนี้เขา ก็ขายข้าว เอาข้าวแห้ง เอาข้าวตากไว้ ยอมลำบากก็ยอม เอ่อ ไปตากกลางถนนพุ้น เอ่อ ผิดกฎหมายพร้อม แล้ว เอ่อ เพื่อที่จะเอาข้าวไปเทขายช่วงที่ ธกสบิลมา ขายข้าวแห้ง เพื่อจะได้เงินเป็นก้อน อ่า เพื่อจะ เพื่อที่จะได้เงินเป็นก้อน เอาไปจ่ายหนี้ ธกส บางเทื่อก็เงินบ่พอ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เออ จ่ายแล้วเงินบ่พอก็มี ขนาดเฮ็ดนาหลายๆนั่น นายทุนนี่รวยนับแบงก์ แต่เกษตรกรชาวนาไทยเฮานี่ อย่างที่ว่าหั่นล่ะ มีแต่หนี้ แล้วนับวันจะพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ นับวันจะเกษตรกรที่ไปเอาเงินกับ ธกสเนี่ยจะหลายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ภาครัฐเอง ภาครัฐเองก็หามูลหนี้ให้กับ ธกสเรื่อยๆเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะโครงการหลายๆโครงการพี่น้องหยิบยื่นขึ้นมานี่ อ่า ถ้าไผเข้าร่วมกลุ่มก็แสดงผู้นั้นเป็นหนี้แล้วล่ะนะครับเนาะ อ่า อย่างโคแสนล้านโตที่สิออกมานี่เร็วๆนี่นะครับเนาะ อ่า กำลังชงอยู่ อ่า โคแสนล้านโตนะ นั่นแหละ นั่นก็มูลหนี้คือกันนี่พี่น้อง ไผเข้าร่วมกลุ่มนี่สิบคนจังซี่ อ่า ก็ต้องไปเอาเงินกับ ธกสคือกัน อ่า ดอกเบี้ย สี่จุดเท่าใดอะ ที่ ธกสคิดเนาะครับเนาะ อ่ะ ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นแนวทางแนวคิดแนวทางหนึ่งเนาะครับเนาะ อ่า ส่วนมากก็เป็นความเห็นพ่อ พ่อใหญ่กานต์ไปนำ อ่า หัวอกชาวนาคือกันพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ